วางสวยๆ สีนี้คือสวยมากและขายดีมากๆ ค่ะสำหรับรถ Ertiga Smart Hybrid รุ่นนี้นะคะมีสองรุ่นค่ะ คือมีรุ่น จี แอล และรุ่น จี เอ็กซ์ ค่ะ จี แอล เริ่มต้นที่ หกแสนแปดหมื่นสามพัน บาทค่ะและ จี เอ็กซ์ รุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะประหยัดน้ำมันมากเฉลี่ยในเมือง สิบเจ็ด กิโลลิตรนอกเมือง สิบเก้า กิโลลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก ถ้าเทียบกับรถ เอส ยู วี คันนี้นะคะประหยัดมากกว่าถึงสองเท่าค่ะและนอกจากนั้นนะคะราคาก็ต่างกันถึงสองเท่าเลยทีเดียวซื้อคันนี้หนึ่งคันได้คันนี้ไปเลยค่ะสองคันอ่า ค่ะแล้วเดี๋ยวจะพามาชมความงดงามของ Ertiga Smart Hybrid จี เอ็กซ์ สีแดงคันนี้นะคะว่ามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันของ Santo นะคะ อ่าชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ก็จะมีซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์สีดำตัดกับตัวรถทับทิมสีแดงของเราสวยงามมากค่ะ ถือว่าครบเซตมากนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะก็จะมีนี่เลยเบาะหนังค่ะสีดำค่ะกุ้นแดงอันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ ลูกค้าเลือกเองเลยว่าอยากได้ดำแดงเข้ากับตัวรถ อ่ะ คือเบาะของเราเนี่ยมีเป็นร้อยๆลายนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจคือ capture หน้าจอส่งมาได้เลยว่าอยากได้แบบไหนเลือกได้เลือกลายเลือกสีได้เลยค่ะ สวยมากๆเบาะหนังทั้งคันทั้งเจ็ดที่นั่งนะคะ อ่ะและเดี๋ยวจะบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ล้ำที่สุดของซูซูกิเลยค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามี Cruise Control แล้วก็ Wireless Charger ให้ลูกค้าด้วยเพียงแค่วางมือถือค่ะ ให้สาธิตสักหน่อยเพียงแค่วางมือถือก็จะชาร์จได้เลย ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Ertiga Smart Hybrid คันนี้นะคะ ติดต่อเดียได้เลยทางช่องทาง LINE แอดนะคะ แอด ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลย หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ก็ได้นะคะ มาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นเรื่องส่วนลดดีๆนะคะ ของรถคันนี้ เดี๋ยววันนี้เดียต้องไปแล้วเพราะว่าลูกค้าจะมารับรถแล้ว วันนี้ก็ส่งรถลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แดดร้อนมากสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ กับ Ertiga Smart Hybrid นะคะ ติดต่อเดียได้เลยที่ LINE แอดด้านล่างหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ หนึ่งแสน บาทอ่ะจุกๆไปเลย ไปแล้วค่ะ